ในแต่ละระดับชั้น อันนี้ก้าวล่วงไม่ได้
5 พฤศจิกายนพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติชี้แจงกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กพาดพิงว่าตำรวจเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด
แต่ระบบ เขาเรียกอะไรครับระบบของกระบวนการยุติธรรม ในการ พิจารณาความเห็นควรสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะมีท่านอัยการ
ว่าตนไม่ขอถือสาโดยมองว่าเป็นเรื่องการตีความของแต่ละคน
ที่ท่านไม่ออกว่า
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรับผลประโยชน์สมัยคุมตำรวจไซเบอร์และหากพบว่ามีตำรวจในสังกัดรับผลประโยชน์จริง
ท่านเกษม ว่าไม่มี นะครับ
ก็พร้อมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็ให้การ
พลตำรวจโทไตรรงค์ระบุความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กมีเพียง3อย่างคือเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจเหมือนกันเคยร่วมงานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหนึ่งในทีมสอบสวนคดีที่ขยายผลไปถึงบิ๊กโจ๊กจนนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการและคำสั่งให้ออกจากราชการโดยย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบไปแล้วตามหลักวิชาชีพ ส่วนกรณีนายอัจฉริยะอ้างว่าตำรวจบางส่วนไม่ใส่หลักฐานเส้นทางเงินคดีนักการเมืองในจังหวัดสงขลาทำให้หลุดข้อหาพลตำรวจโทไตรรงค์ยืนยัน ว่าได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วยังไม่พบว่ามีตำรวจช่วยผู้ต้องหาพ้นผิด หากพบว่าทุจริตหรือบกพร่องจะถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญา ปัจจุบันคดีที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างดำเนินการรวม4คดีโดย1คดีสิ้นสุดแล้วและอีก3คดียังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่อไป